สวัสดีครับน้องพิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพีคสวัสดีค่ะ
น้องพิกเด็กแนวมีเส้นครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาครับจะจะจังๆครับน้องพิกเนาะถือไว้นะครับถือไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับนี่สามหนึ่งครับเลขสามตัวสามหนึ่งสองเนาะ
ค่ะ
ตัดเลนครับ เอฟ ซี นี่ตัดเลนสามหนึ่งครับถือว่ามีโชคใหญ่ครับสิให้รวยต่องวดว่าซั่นติบ่ครับน้องพิกอืมน้องพิกฝันดีตัวครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับน้องพิกฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าได้ขี่รถไปนาค่ะ แล้ว
ขี่รถออกไปหน้า
แม่นค่ะ แล้วมันเป็นแยกค่ะเขาก็หักรถมาชนพอดี
ครับ ครับ
พอมื้อต่อมาก็รถชนอีหลีค่ะ
อืมอันฝันว่าเดี๋ยวขี่รถไปหน้า
ค่ะ
ครับมือทัดมากอะรถชนกันอีดี
แม่นค่ะ
อืมห่วยคือสร้างเป็นแนวนี้ทีละ
ชนอยู่หม้องแยกที่ฝันพอดีค่ะ
ชนอยู่หมองแรกหมองแยกเดียวกันเลย
แม่นค่ะ
ครับ
ก็ ขาก็จนได้ไปเขา เราแต่ถอดอันนั้นออกค่ะ
ถอดอิหยังออกครับ
ผ้าอันนั้นเพิ่นเราแต่พันออก เราแต่ถอดออกยังเขียวอยู่นี่ค่ะ เขาก็หักแม่นค่ะ
ผ้าพันไว้อืมครับผมเอาเนาะครับเนาะให้น้อง
บัดพอตอนไปสอนเอาขวัญก็ขนหัวลุกเบิดซุคนเลยค่ะ
โอ้ครับไปสอนขวัญน่ะนะ
แม่นค่ะ
ไปสอนขวัญนี่ก็เรื่องจริงเนาะครับเนาะ
แม่นอะเรื่องจริง
ครับผม
ก็ขนหัวลุกเบิดซุคนเลย
นี่ล่ะ ครับ
เพิ่นก็เลยว่าให้ลองไปซื้อเอาป้ายทะเบียนรถเอา
โอ้ให้ลองเบิ่งซื้อเบิ่งทะเบียนรถนำ
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
แม่นค่ะ
ตัวไหนล่ะครับทะเบียนรถ
เจ็ดสี่สองหกค่ะ
เจ็ดสี่สองหก
ค่ะ
ครับผมอืมเอาไปตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะ
ครับผมอยู่ในนี้ละ
แม่น
เพราะว่าฝันว่าได้รถล้มแล้วก็รถล้มอีหลี
แม่นค่ะ
ไปสอนขวัญนี่ขนหัวตั้งเลย
แม่นค่ะ ตั้งเบิดซุคนเลยทั้งคน
โอ้ไปสอนจักโมงล่ะจัก
ยามมื้อแลงค่ะ หกโมงแลง
หกโมงแลงนะเขาสอนขวัญกันครับ
แม่น
ครับผมจั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็สะดือตื่นเลย
เสลอตื่นเลยโอ้ครับผมอืมๆๆๆครับ
ค่ะ
ฝันจั่งใดอีกบ่คะ
บ่ค่ะ
บ่ฝันเลย
ค่ะ
อืมเอาครับ เอฟ ซี เนาะเป็นเลขทะเบียนรถของน้องพิกครับนี่ล่ะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลงเมืองครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับเป็นจังไดครับงูเจ้าที่มาหาบ่ครับที่เคยบอกเลขถือ
มาอยู่ค่ะ
แน่มาอยู่
แม่นค่ะ
มาเมื่อไหร่อีกครับ
ละ หว่างสองสามมื้อ
วังสองสามมื้อ
ค่ะ
อืม
มาขดให้เป็นตัวเลข
โค้ดให้เป็นตัวเลขอีก
ค่ะ
บอกได้บ่ครับ
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขตัวใดครับ
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสาม
ค่ะ
อืม เจ็ดสามเจ็ดสามครับ เอฟ ซี ลองลองเบิ่งเนาะมั่นใจบ่ครับ
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งถูกไปงวดหว่างที่มันมาบอก
เพิ่งถือไปสามหนึ่งของหันเนาะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
งูจักตัวครับบัดนี้มาขด
มาสองตัวค่ะ
สองตัวคือเก่า
แม่นค่ะ
งวดว่างหันมาสาม
โอ้
งวดว่างหั้นมาสามค่ะงวดมาสอง
โอ้งวดของหันมาสาม
ค่ะ
อืมครับนี่ครับ เอฟ ซี ห้วยมันสิมานำก้นบ่เลขชุดนี่อ่าให้น้องพริกถือไว้นะครับข้าวนึงมันเลขตีงูเป็นเจ็ดสามเนาะงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดนี้มามาเจ็ดสามอีก
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืมครับผมแล้วก็ทะเบียนรถให้ไปตัดเลนเอาครับเพราะว่ามาขดเป็นตัวเลขสามหนึ่งสองกับเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
งวดก่อนค่ะงวดนี้งวดนี้ได้เจ็ดสามค่ะ
งวดนี้ งวดก่อนงวดงวดนี้เจ็ดสามเออครับผมครับผมเอาน้องพริกมีหยังอีกครับน้องพริก
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วโอ้ยเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องพริกขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้องพริกครับน้องพริกน้องพริกครับเกิดอุบัติเหตุเนาะครับท่านผู้ชมเนาะทะเบียนรถครับ
ขอบคุณค่ะ น้องพี่
เอฟ ซี เจ็ดสี่สองหก เจ็ดสี่สองหกครับส่วนงูเจ้าที่มาบอกครับเป็นเจ็ดสามเจ็ดสามเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับน้องพริกครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมละทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมละทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ